สวัสดีครับ Jaiim Channel วันนี้มีเป็นร้านของตัวเองแล้วนะครับ เรามาเปิดร้านแล้วครับ มีช่องตัวเองแล้วก็มีร้านตัวเองด้วยนะครับ เมนูของร้านของเรา มีก๋วยเตี๋ยว ต้มยำสุกี้แห้ง น้ำตก แล้วก็ราดหน้านะครับ ใครสนใจมาได้ติดตามได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นเปิดร้านของตัวเองแล้วก็มีช่องตัวเอง มีสูตรตัวเองด้วยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ใครมาอุดหนุนได้นะครับ บ้านแสนตอครับ
ถ้าใครอยากได้สูตรนี่ติดตามได้ช่องทางไหนคะ
ช่องทางในช่องทาง YouTube Jaiim Channel ได้นะครับ ยังไงก็ฝาก
ทุกอย่างราคากี่บาทคะ
ราคา 30 บาทครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ของ Jaiim Channel แล้วก็มาอุดหนุนร้านใจอิ่มครัวใจอิ่มด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครัวใจอิ่มมีน้ำแข็งใสด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
มีครับผม มีน้ำแข็งใสด้วยครับ ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย